กันเรื่องรถผมตอบมัน
อะ
โอ้ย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 
ผมเลยว่าผมนี่มักเขาแต่เป็นเล็กน้อย ผมว่าเศร้านึงผมเศร้าละพัน บักขับรถมันหัวบัดที่นี่ บ่เสียโว้ยบ่เสียพะนะบ่เสียจังไหนเกเลยว่า
เสียแล้วล่ะเสียแล้วล่ะ
เออ ป้านไก่คักไก่นี่ ไก่หลายขนาด ไก่อีนี่ไก่ จากสีบุญเรื่องมาบ่แม่นอันนั่นเด็ดกัน
วันนี้มีน้อยก็ว่าสิมา เออมาเออให้มาตัวบอกว่าจะเข้าออกมา
บอก
ในบ้านเพิ่นมาศิลปินผู้ไทย
บ่
บอกตรงๆนี้เดี๋ยวเนาะ
บอกเขาเลย
เจ้าบ่ว่าเสียงอีสานว่าซั่น
โอ้ย
ว่าไงเลยเปลี่ยนที่แรกบอกว่าเพิ่นเป็นมันเป็นหมอเด้
บอกอะไร
ว่าได้เพิ่นสิแต่งตัวออกมาให้บ้านว่า เป็นศิลปินผู้ไทย
จั่วเลยเนี่ย จั่วเลยไงผมจะเข้าห้องน้ำ ทั้งหมดเนาะ
ก็ไปเอาเขา
กินข้าวแล้วบ่ครับแม่
เพิ่นกินข้าวเช้าเลยนะ เดี๋ยวเพิ่นเอาเขามา
เฮ็ดข้าวหลามบ่ครับมือคือมีตัดไม้ไว้
อันตัดไม้เฮ็ดอันนั้นแม่ไม้เสียบเงินนั่นแม่
ครับครับ
ขอแน่จังไหน
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ถึงบ้านงานแล้วนะครับ อยู่ที่บ้านโนนสะอาดนะครับตำบลโนนสะอาดนะครับอำเภอศรีบุญเรือง จังหวัด หนองบัวลำภูครับพี่น้อง ออกจาก ออกจาก นะครับบ้านพัก ใช้ระยะเวลาในการเดินทาง4 ชั่วโมงครับพี่น้อง4 ชั่วโมงนะครับ พี่น้องเพิ่นก็ออกมาท่ารับท่าต้อนนะครับอยู่วัด นะครับ พี่น้อง มีการเซ็นสัญญานะครับ งานวันที่ 10 เมษาครับ พี่น้องผู้ใดอยู่ใกล้ พี่น้องทางอำเภอศรีบุญเรืองนะครับอำเภอใกล้เคียงนะครับ หรือชาวจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ พี่น้อง มีงานอยู่เด้อออกมาหาลูกเต้านะครับหมอลำศิลปินผู้ไทยครับผม ก็สิเป็นการ เช็คอู้พุ่นนะพี่น้องหม้องพู้นคือสิเป็นลานหมอลำเนาะเลยกุฏิไปทางพู้นพู้นเดินกว้างๆพู้นไหมครับ นะครับ เป็นบรรยากาศในวัดนะครับพี่น้องเพิ่นก็พากันเตรียมการเตรียมงานนะครับ งานอิหยังครับแม่ เป็นงานอ๋อ ฉลองศาลาครับ เป็นปีแรกบ่ครับ
เพิ่นเฮ็ดแล้วแต่โดนเพิ่นหัวก็สิ
โอ้ เราก็แต่สิฉลอง ครับ มันก็สิเริ่มนะครับ ตำบักหุ่ง
ต้องพาเพิ่นไปเบิ่งพุ่นน้ำเนี้ย ของน้ำทั้งอันโรงเรียนเป็นจังได จะได้ฮู้เพิ่นจะได้ฮู้
นี่พ่อก็ไปเข้าห้องน้ำนะครับ เป็นงานฉลองศาลานะครับ เป็นงานฉลองศาลา มาแล้ว มาแล้ว งานฉลองศาลานี่ล่ะครับ
แม่น เพิ่นก็ตัดต้นไม้ออกคักเนาะ เพิ่นเฮ็ดฉลองศาลาบ่นี่
ครับผม แต่ว่าของเฮาพู้นลงเดิ่นโรงเรียนครับพ่อ กว้างพอดี ครับ
อ๋อ ลงพุ้น ไกลมันใกล้กัน พุ้นแล้วจั่งสิเอาคนอยู่น่ะ แต่บ่พุ้น อันนี้เอาออกมันบ่ครับ อันนี้มันต้นมะพร้าววะ ต้นมะพร้าว
โอ้โห ต้นตาลครับพ่อ
ครับ โอ้ ต้นตาล นี่ครับ
มาฮอดเจอครับอาจารย์
ฮอดวังนึงนี่นะ
ไปแก้ใหม่ เอาพยาบาลรู้บอกเพิ่นไปล่ะ
พอดีแหละเพิ่นกินข้าวก่อน เพิ่นทันได้กินข้าว
เพิ่นสิเอาอีหยังยอดตาล
จ้ะ
เพิ่นสิเอายอดไปนี่เนาะ
เบิ่งเด้อ น้ำมันขึ้นบ่เห็นแบบนี้เด้อ
ยามเมื่อคืนบ่เป็นผู้จังซี่เด้เตี้ย
จังซี่แล้วสิลองใส่ไม้อย่างเดียวเด้อ
สวัสดีค่ะ อยากกินน้ำ
เอา บ่มันอยู่กระเป๋าข่อยติลูก พ่อมานำ
โอ้ย แม่น้ำหุ่นกะ
มาแล้ว เขาก็มานี่
มะกอก มะกอก
เดี๋ยวแล้วกันว่ามาแล้ว
พวกนี้อยู่
มะกอก มะกอก บรรยากาศภายในวัดนะครับพี่น้อง เราก็สิได้กินข้าวก่อนนะครับพี่น้อง
คันนี้ไปเสียบคันนั้นแหละ
โอ้ยมึงจะไปเฮ็ด นี่ละ โอ้ยห่าเอ้ยเฮียใส่เสียแล้วบ่นี่นะ
ยกแม่แห้งแท้ สรุปดาลงไป แอบถุงตัวพอยังแอบดู จะมากล้าได้อีเถอะว่าติ เออกล้าได้อีเถอะ
หวานก็ว่าสิมาแตะหมอนน่ะอาจารย์ หวานน่ะว่าสิมาแตะหมอน
อันที่บ่ขันมาคือสิฮอดเดึกคักเติบอยู่นะ
ไปเติมอยู่มั้
เพราะว่า
4 ชั่วโมง
อันมันมาไกลบัดนี้พอดีผมมัน อันฮอดค่ำๆมาแล้ว ของจักมีหยังต่อมีหยังบัดนี้คันผมมาน่ะคือบ่ได้ซ้อมคืนนี้ ก็เลยเอ้ามื้ออื่นเช้าจังไปแต่เช้าตั้งโปรแกรมผมสิมาตี 4ผมสิกลับเมื่อแต่เช้า
นางเอกเพิ่นมาหาทั้งหน้า
ผมว่าสิมาฮอดพี่ประมาณนั่น2 โมงเช้าความผมตั้งไว้ บาดนี้พอผมฮอดตี 3ฮอดตี 3น่ะหมู่ก็ว่าเอ้าเจ้าสิไปจังได๋พ่อซั่นว่า หมู่กำลังซ้อมฮอด7 โมงครับ แต่ว่าผมลอยลูกชายไปนอนนั่น6 โมง หลับเลย
ก็มอมว่าเพิ่นคือว่าสิมาคือบ่ทันมาฮอดแล้วบัดนี้
หลับชั่วโมงกว่าแล้ว
มองเห็นว่า เธอเด้อเธอเด้อบ่เธอ มอมอ่อนไม่เด้อติ
ไปผู้ประมาณมายังบ่ทันได้มาอยู่นะวันนี้พากันไปเที่ยว
กูจอบเถอะว่าก็ว่าเนาะ เดี๋ยวผู้ใหญ่บ้านเพิ่นประชุมอยู่โรงเรียนอยู่กินข้าวเลยจ้ากินข้าว
แต่ว่า ออกจาก แต่ว่าออกจากอำเภอมามันก็ไกลเติบเนาะไกลเติบอยู่เดะ
ไปบ่
10
อร่อยบ่ครับ
20ครับออกจากอำเภอเฮานี่แหม
16เท่านั้น
16 17กิโล
แต่ใน map มันว่า
แม่นบ่
ครับ
20
มันอยู่ในโทรศัพท์
จับ
ในโทรศัพท์
มันบอก 20
จากกันว่าแม่นจับจากที่ว่าการอำเภอ
มัน
แม่นแม่นแม่นสิแม่นดอกจับแตะพุ่นออกมา
เออ ถ้าจับจากที่ว่าการอำเภอสิ20อยู่หม้องไฟแดงสี่แยกไฟ
20 อยู่คันมันจับจาก
แม่นครับสี่แยกไฟแดงป้อมตำรวจ
แดง
โอ้แม่นแม่นแม่นสาวโลพอดีอยู่หั่น
แม่น
ครับ พี่น้องครับจั่งใดก็นะครับ ฝากพ่อแม่พี่น้องครับติดตามคลิปต่อไปนะครับผม สำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ